สวัสดีค่ะ หลายคนก็ถามเข้ามาเยอะนะคะ วันนี้ก็จะเป็น คลิปที่เราจะตอบคำถามนะคะ ในส่วนของว่าแต่ว่าผมต้องเริ่มต้นยังไง ต้องทำยังไงถึงจะเข้าสู่กระบวนการรักษาได้นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ คือตอนนี้นะคะ โรงพยาบาลที่ทั่วไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลอำเภอ หรือว่าโรงพยาบาลจังหวัดนะคะ จะมีคลินิกเลิกยาเสพติดนะคะ หรือบางที่ก็จะใช้ในส่วนของ เป็นการรักษาในส่วนของคลินิกจิตเวชนะคะ แต่ว่าไม่ได้บอกว่าเราเป็นจิตเวชหรือมีอาการทางจิตทุกคนนะคะ แต่ว่าการรักษาต้องใช้ยากลุ่มนี้ร่วมด้วยนะคะ ส่วนยาจะเป็นยาตัวไหนบ้างก็ต้องไปให้แพทย์พิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่การเริ่มต้นอย่างแรกเลย ถ้าเราตัดสินใจว่าเราต้องเลิกแล้วนะคะ อย่างแรกเลยก็คือหยุดนะคะ ออกห่างจากกลุ่มที่จะกระตุ้นให้เราใช้นะคะ อยากให้เราออกห่างจากเขาในสักระยะหนึ่งนะคะ วันนี้ไม่ได้บอกว่าตัดขาดเสียทีเดียว โอเค เรายังมีสายสัมพันธ์อยากพูดคุยกัน แต่ว่าเราขอพักตัวมาสักพักนะคะ เอาตัวเองออกมาสักพักหนึ่งนะคะ อยู่ที่บ้านนะคะ แล้วดูแลตัวเองช่วงแรกต้องทำยังไง หลายคนต้องเผชิญกับอารมณ์ นะคะ อารมณ์ที่มีอารมณ์หงุดหงิดแปรปรวน กระวนกระวายอยู่ไม่ได้นะคะ แนะนำการดูแลแบบประคับประคองตัวเองที่บ้านเลยก็คืออาบน้ำบ่อยๆ ดื่มน้ำหวานนะคะ หากิจกรรมทำ หาเพื่อนคุยอยู่ตลอด หรือบางคนมีเพื่อนสนิทพี่ที่สนิทที่เขาไม่ใช้ยาเสพติดนะคะ ที่จะคุยได้เรื่อยๆนะคะ เพื่อระบายอารมณ์ แต่บางคนก็จะเน้นนอน นอนเยอะ เนาะ ตื่นมาก็ค่อยกินอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งส่วนนี้ก็จะทำให้ร่างกายค่อยๆฟื้นตัวนะคะ อย่างแรกผมพยายามแล้วเนาะ ทำไม่ไหวนะคะ หลายวันแล้วผมก็ยังกลับไปใช้อยู่ ก็ถือว่าคุณได้พยายามแล้ว อันนี้ให้กำลังใจนะคะ แต่ว่าอีกส่วนหนึ่ง คือเราเริ่มต้นได้ ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ไหว โอเค อย่างน้อยมียาช่วยก็ยังดี ยาจากคุณหมอหรือจากโรงพยาบาลนะคะ ใกล้บ้านนะคะ ไปที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน โรงพยาบาลตามสิทธิ์การรักษาเรานี่แหละนะคะ บางคนสิทธิ์ประกันสุขภาพทั่วหน้านะคะ ก็ไปโรงพยาบาลของตัวเองตามที่อยู่ ตามทะเบียนบ้าน หรือว่าตามบัตรประชาชน บางคนใช้สิทธิ์ประกันสังคม ก็ไปโรงพยาบาลนั้นแหละนะคะ ที่ทางหน่วยงานนะคะ เขารับรองประกันสังคมของเราไปตามนั้นก่อนนะคะ อย่างน้อยก็แจ้งอาการกับคุณหมอว่าในขณะที่ผมเนี่ยหยุดใช้ยาเสพติดนะคะ ข้อมูลทุกอย่างเป็นความลับอยู่แล้ว เราไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะคนไข้ทุกคนที่เข้ารับการรักษาโรงพยาบาล ข้อมูลทุกอย่างจะถูกเก็บเป็นความลับค่ะ นี่คือจุดหนึ่งที่บางทีโอเคเราอาจจะกังวลนู่นนี่นั่นจะเกี่ยวกับงานไหมงานราชการหรืองานนู่นนี่นั่นอะไรนะคะ อยากให้เราเข้าใจว่าเป็นความลับนะ ไม่เกี่ยวกับทางคดีที่เราไป ถ้าบางคนมีประวัติทางคดี อันนั้นเป็นส่วนในเรื่องของคดีไป นะคะ เพราะฉะนั้นฝากไว้นะคะ เริ่มต้นได้ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านนะคะ เล่าอาการอย่างน้อยคุณหมอรักษาตามอาการและหลังจากนั้นก็จะได้เข้าสู่กระบวนการอย่างจริงจัง คือบางคนคิดว่าตัวเองต้องนอนเลยหรือเปล่าไปถึงจะไปต้องนอนเลยไหม ก็แล้วแต่ความพร้อมของแต่ละคน บางคนโอเคเราไม่ได้ทำงานอยู่แล้ว แล้วเรามีความตั้งใจอยากเลิกจริงๆ บางทีถ้าเรา ไม่ได้รักษาโรงพยาบาลตามสิทธิ์เราต้องจ่ายเงินเองทั้งหมดก็มีส่วนนะคะ เพราะว่าอย่าลืมว่ายาเสพติดเป็นอะไรที่เป็นสิ่งเสพติดที่ผิดกฎหมายเข้าสู่ ร่างกายด้วยตัวเองนะคะ มันไม่ได้เกิดขึ้นจากธรรมชาติว่าโอเคเราเป็นไข้หวัดไข้ไอหรืออะไรต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นให้กำลังใจทุกคนนะคะ เริ่มต้นได้ที่ใกล้บ้านนะคะ วันนี้ในส่วนของเครือธัญรักษ์นะคะ ก็สามารถ search ดูได้ใน Google นะคะ โรงพยาบาลธัญรักษ์มี ตามภูมิภาคนะคะ อย่างภาคอีสานนี่ก็จะมีธัญรักษ์อุดรธานี ธัญรักษ์ขอนแก่นนะคะ ภาคเหนือก็จะมีธัญรักษ์แม่ฮ่องสอน ธัญรักษ์เชียงใหม่ นะคะ ภาคกลางก็จะมีสถาบันธัญรักษ์ซึ่งอยู่ในส่วนของรังสิตนะคะ หรือปทุมธานีนั่นเอง แล้วก็จะมีในส่วนของธัญรักษ์ภาคใต้นะคะ คือธัญรักษ์ปัตตานีนะคะ ธัญรักษ์สงขลานะคะ ก็สามารถดูได้นะคะในเว็บนะคะ ในเว็บไซต์นะคะ สามารถ search ได้ใน Google เลยนะคะ วันนี้ก็มาให้คำแนะนำสั้นๆเบื้องต้นนะคะ ถ้าใครมีความพร้อมนะคะ ก็ขอให้ตั้งใจนะคะ แล้วก็เชื่อว่าคุณทำได้นะคะ ที่ผ่านมาคุณเคยหยุดได้มาแล้ววันสองวันก็ยังถือว่าดีนะคะ มากกว่านั้นก็ยิ่งดีเลยนะคะ ให้คุณย้อนนึกถึงกลับไปวันที่คุณหยุดได้ช่วงนั้นมันดีแค่ไหน แล้วคุณดึงกลับมาทำแบบนี้ลองดูนะคะ โอเค วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย